ก็เป็นเลข ของบิ๊ก เสี่ย เขาบอกว่าวันที่สิบหก เดือนสองห้าแปดก็ถูกเลขกลับอะ สี่หก แล้วก็วันที่หนึ่ง เดือนมีนาถูกสี่สามก็เลขกลับเหมือนกัน แล้วก็วันที่สิบหกมีนาเขาบอกว่าถูกบนห้าหนึ่งตรงๆหนึ่งเมษาถูกตรงศูนย์สี่ตรงๆไอ้ตรงนี้ก็คือเลขสามตัว ถ้ามาสถิติ อันนี้คือสถิติของเขาเขาทำมา อันนี้ก็หามาให้ดูนะ แล้ว ประมาณว่า บนล่าง ถ้าซื้อต้องซื้อบนล่าง มีสามสี่สามห้าเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าสามเก้าแปด สามแปดสามเก้าห้าศูนย์ห้าสี่ ห้าเจ็ดห้าห้าสามสามเก้าเก้าอันนี้เลขเบิ้ล แล้วทีนี้ถ้าใครดูวิดีโอของเรามาตลอดจะรู้ว่า เลขสามสี่ สามแปด อะไรประมาณเนี้ยของซองมาหลายๆซองแล้วอ่ะ จะประมาณว่า ก็เหมือนมี บางซองที่ เข้าเลขคล้ายกันมาก ก็ลองเอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงดวงดูนะ แต่อันนี้ไม่รู้ว่าเลขสองตัวตัวไหนจะเข้า ก็ขอบคุณแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ